สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดี กับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องสายหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร ครับผม เกจิดังแห่ง จังหวัดขอนแก่น นะครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมาให้รับชมนะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากวัดเนาะนะครับ เอา ไปถวาย ของที่วัดเพิ่งมานะครับแล้วก็ ไปช่วยงานที่วัดนะครับเก็บกวาดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเช่นเคยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับวัตถุมงคลนะครับวันนี้ก็ มีเหรียญนะครับ เสือบินรุ่นสองนะครับเสือบินสองหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร มาให้รับชมกันเช่นเคยนะครับ แล้วก็มี ลูกอมตะกร้อ นะครับลูกอมตะกร้อนะครับมนต์เสน่ห์ปู่เจ้าเนาะนะครับมาให้รับชมกันเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับมีเหรียญปู่เจ้านะครับพร้อมออปชั่นนะครับพอดี เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญปู่เจ้าเนาะ นะครับพร้อมออปชั่นตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยม นะครับตัวนี้นะครับด้านในมีจีวรมี หนังเสือให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ มีมาให้ชมกันสองเหรียญนะครับนี่ นะครับสวยๆนะครับสวยๆเลย นะครับมีออปชั่นให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับ นี่นะครับถือว่าสวยนะครับ สวยนะครับทำแบบนี้นะครับตัวนี้เข้ากันด้วยนะครับถือว่าสวยเนาะนะครับปู่เจ้า นะครับปู่เจ้าปู่เจ้านะครับเหรียญปู่เจ้านะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็มีนะครับ อ่าโอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น อันนี้เป็นคำหมากนะครับคำหมากหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ เสือบินสองนะครับเสือบินสองรุ่นนี้นะครับตำรวจภูธรภาคสี่สร้างรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกภูธรภาคสี่เป็นคนสร้างนะครับภูธรภาคสี่ขอนแก่นนะครับ อ่าพี่เบสนะครับตอนท่านอยู่ภูธรภาคสี่ท่านสร้างรุ่นหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นท่านได้ย้ายนะครับ ไปอยู่ภาคสามนะครับท่านก็กลับมาสร้างรุ่นสองอีก นะครับฉะนั้นประวัติเสือบินเนี่ยนะครับรุ่นกรมตำรวจเนี่ยนะครับจะสร้างสองรุ่นเท่านั้นนะครับมีรุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับตอนตอนนั้นนะคือภาคสี่นะครับเป็นคนสร้างนะครับแต่ รุ่นสองนะครับ เป็นภาคสาม นะครับเป็นภาคสามกับภาคสี่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นว่าผู้ผู้ บัญชาการนี่นะครับตัวตรงนี้นะครับ บัญชาการภาคสามนะครับตัวนี้นะครับบัญชาการภาคสามเลื่อนยศนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเลื่อนยศ นะครับด้านหลังมี option ให้เรียบร้อย นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยนะครับเหรียญจะคล้ายๆกับป่าแตกนะครับรูปแบบเหรียญจะเหมือนกันกับเหรียญเสือป่าแตกนะครับคือทรงเหรียญเนี่ยนะครับจะจะเหมือนกัน นะครับทรงจะเหมือนกันกับป่าแตกเนาะนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะ นี้อีกแบบนี้นะครับตัวนี้เลี่ยมกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเลี่ยมกันน้ำงานหน้ากากนะครับเฉพาะค่าเลี่ยมก็สามร้อย ห้าสิบบาทแล้วนะครับเฉพาะค่าเลี่ยมนะครับแต่ถ้าเหรียญไม่เลี่ยมมันก็อีกราคาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเลี่ยมมันก็ต้องคิดค่าเลี่ยมเนาะช่างเขาก็ต้อง คิดค่าเลี่ยมในการเลี่ยมนะครับอ่ะนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เลขโค้ดนะครับเลขโค้ดตัวนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับเลขโค้ด เดี๋ยวผมดูชัดๆก่อน โค้ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หกสี่หรือหกห้านี่แหละหนึ่งศูนย์หกห้า นะครับหนึ่งศูนย์หกห้าเนาะ นี่นะครับชัดๆ หนึ่งศูนย์หกห้านะครับโค้ดนะครับ นี่นะครับ สภาพเหรียญสวยๆนะครับสวยนะครับเหรียญนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับมีคนถามอันนี้มานะครับอันนี้มันไม่ได้ ไม่อันนี้คือคำหมากนะครับอันนี้คือคำหมาก ในคำหมากก็จะมีทั้ง อ่า นี่นะครับมี option มีอะไรครบเรียบร้อยจะมีเกษา นะครับจะสังเกตเห็นเกษาติดอยู่นะครับมีเกษามีหนังเสือมีจีวร มีคำหมากมีสายสิญจน์ในพิธีคือมวลสารแน่นนะเอาง่ายๆว่าเป็นมวลสาร นะครับเยอะนะครับแล้วก็คำหมากเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ พอสมควรเนาะนะครับนี่นะครับ แต่ตัวนี้มัน ผมไม่กล้าเปิดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะครับก็เลยไม่กล้าเปิดเนาะนะครับ ตัวนี้หรือว่าใครจะ ว่ายังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้อ่ะนะครับอันนี้ก็คือเหรียญปู่เจ้าเนาะ เหรียญปู่เจ้าปู่เจ้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับปู่เจ้า นี่ นะครับหรือว่าเอาเป็นชุดนี้คู่นี้ก็ได้ปู่เจ้าที่ใครชอบปู่เจ้านะครับเป็นชุดไปเลยนะครับสำหรับปู่เจ้าสมิงพราย นะครับปู่ขี่เสือนะครับ อ่ะนะครับทีนี้มาถึงลูกอม นะครับตัวนี้เป็นลูกอม อ่าลูกอมตะกร้อมนเสน่ห์ปู่เจ้านะครับนี่ นะครับ ออกวัดเก่านะครับของดีปีลึกนะครับออกวัดเก่าเนาะ นะครับตัวนี้มีโค้ดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อปอกนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อปอกนะครับผมให้ดูชัดๆเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อปอกนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อปอก สวยๆนะครับ ให้ดูรายละเอียดเลย เป็นยันตะกร้อเนี่ยยันตะกร้อเนี่ยนะครับ ที่ทำเหรียญยันตะกร้อขึ้นมาก็แบบเดียวกันเลยนะครับ เหรียญยันตะกร้อเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับ นี่นะครับ เห็นโค้ดไหมครับ เดี๋ยวให้ดูโค้ดชัดๆเนาะนะครับ ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่นะครับโค้ด นี่นะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ ตัวนี้จะจะตอกวคกนะครับ ถ้าตอกวคกเนี่ยจะเป็นโค้ดวัดเก่านะครับวคกนะครับ เป็นโค้ดวัดเก่านะครับวคกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วัดคุณากรนะครับ โค้ดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้เหรียญอ่าตัวเนี้ยรุ่นนี้เนี่ยนะครับ จะไปจะไปเล่นมากคือแถวใต้นะครับ แถวใต้นะครับ เพราะว่า ทหารชายแดนใต้เนี่ยนะครับ ตอนนั้นที่ที่มาไหว้ที่มากราบหลวงพ่อเนี่ย เอาไปกันเยอะนะครับ หมดเพราะทหารชายแดนใต้นี่แหละนะครับ ทีนี้ก็เลย มีประสบการณ์ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่มีตกนะครับ มีแต่ขึ้น นะครับ ไม่มีชะลอตัวนะครับ อ่าไม่ไม่ได้สร้างกระแสนะครับ เหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยไม่สร้างกระแสไม่ปั่น นะครับ ไม่ให้ไม่ไม่จ้างดารามาปั่น ไม่จ้างเซียนพระมาปั่น นะครับ ไม่มีนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีนะครับ ด้วยอ่าส่วนมากจะศรัทธาล้วนๆนะครับ ด้วยแรงศรัทธาล้วนๆนะครับ อ่าจะสังเกตนะครับว่าที่วัดเนี่ยจะไม่ให้อ่าจะไม่มีใครที่มาปั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนพระต่างๆ หรือว่าดาราต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับพระเนี่ยนะครับ หรือว่ารายการต่างๆเนี่ยมาทำนะครับ เพราะว่าอ่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเราเองนะครับ พุทธคุณดีที่สุดนะครับ อันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะพูดเสมอนะครับ ว่าไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องไปพระดีนะครับ อยู่ที่ตัวนะครับ พระดีอยู่ที่ตัวและอยู่ที่ความศรัทธานะครับ ห้อยเหรียญละล้านสองล้านถ้าไม่มีความศรัทธาก็เหมือนเดิมนะครับคำนี้ท่านจะพูดตลอดนะครับ ว่าห้อยเหรียญหลักร้อยนะครับ แต่พุทธคุณหลักล้าน แต่ถ้ามียิ่งมีความศรัทธาเนี่ยเหรียญก็จะเพิ่มมูลค่ามากขึ้น นะครับ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลน์นี้นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนก็แอดไลน์มาได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน เกจิดังแห่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ